มีอะไรบ้างอะคุณ
อ่าดูสิคะ คุณศุภชัย
อืม
เจียรวนนท์กรรมการผู้จัดการใหญ่และประธานคณะผู้บริหารกลุ่มบริษัท True Corporation จำกัดมหาชน ร่วมเปิดตัวเครือข่ายโทรศัพท์มือถือแนวหน้าของเมืองไทยนะคะ ในงาน True Move H Free You Day ค่ะ ภายใต้แนวคิดชีวิตอิสระที่ลานพาร์คพารากอนนะคะ เพื่อเปิดตัว True Move H เครือข่ายใหม่ สามจี Plus ค่ะ ที่ให้ความเร็วสูงสุดถึง สี่สิบสอง เมก และก็ Wi-Fi นะคะ เร็ว แปด เมกเลยค่ะ ที่ครอบคลุมกว่า หนึ่งแสน จุดทั่วประเทศนะคะ ขอบอกค่ะว่างานนี้นะคะ คนอินเทรนด์และสาวกสมาร์ทโฟนเข้าร่วมงานอย่างคับคั่งเลยค่ะ
สู่ชีวิตอิสระกับเครือข่าย สามจี Plus ที่ครอบคลุมมากที่สุด
แคมเปญ ในการเปิดตัวแบรนด์ True Move H ครั้งนี้นะครับ ก็เป็นการที่แสดงถึง การเปิดตัว สามจี นะครับในประเทศไทยในระดับที่เราเรียกว่าเป็น เป็น mass campaign นะครับ ปัจจุบันนี้เนี่ย True Move H สามารถให้บริการความเร็วนะครับที่สูงที่สุดคือ สี่สิบสอง เมกะบิตต่อวินาที นะครับซึ่งต่างจาก สามจี เดิมนะครับซึ่งให้ความเร็วได้ประมาณ เจ็ด เมก สูงกว่าเดิมถึง แปด เท่า การที่เรามีการเข้าอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงแบบไร้สายภายใต้ สามจี Plus ของ True Move H เข้ามาเนี่ยก็ทำให้การเข้าถึงอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเนี่ยเป็นไปได้อย่างมีมีความทั่วถึง
ก็เรียกว่าตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของพลอยมากๆนะคะ แล้วก็ True Move H นี่ก็ถือว่าตอบโจทย์พลอยมากพลอยชอบพลอยปลื้มเร็วมาก ตอนนี้เขาบอกว่าแค่แบบกดตึ้งเดียวก็มาฮึบฮึบฮึบอะไรอย่างเงี้ยเราแบบโอ๊ยตายแล้วชอบ
จริงคำว่า True Move H เนี่ย มันไม่เหมือน True Move ธรรมดานะพี่เปียวทราบไหม
ใช่ค่ะ
คือพอมีคำว่า H ปุ๊บเนี่ย มันมี สามจี plus และ Wi-Fi ปกติ สามจี มีแค่ เจ็ด เมก นี่มี สี่สิบสอง เมก
สุดยอด
คิดดูถ้าเกิดคิดปุ๊บเนี่ย โหลดเลยนะ
ค่ะ
นะครับสาวกสมาร์ทโฟนที่ไม่อยากพลาดความอินเทรนด์รูปแบบใหม่ก็ต้อง ร่วมกันปลดปล่อยอิสระนะครับในการสื่อสารครั้งใหม่กับ True Move H ได้นะครับในงาน True Move H Free You Day นะครับผมพร้อมกับแพ็กเกจสุดคุ้มนะฮะบริเวณหอเฟรมครับผมสยามพารากอน ตั้งแต่วันนี้จนถึง สี่ กันยายนนี้ครับ
ให้ความสนใจในการเก็บภาพเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ